สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL เลยครับเด้อครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วรถลำโพงได้พิกัดแล้วครับผม ได้พิกัดเวทีเรียบร้อยแล้วครับผม แบบผมว่ามื้อเช้าคลิปมื้อเช้านะครับผมคือหันหน้ามาทาง ประตูโค้งด้านหน้านี่แหละครับผม เวทีนี้ชิดกับกุฏิเลยครับกุฏิศาลานี่เลยครับผม นี่ครับ ศิลปินแทบสิบ่มีหม่องนั่งครับพู้นละอยู่ใต้ศาลาใต้วัดใต้หยังพุ่นเข้าไปทางพุ่น หรือผู้สิ่งก็อ้อมไปทางพุ่นแล้วครับผม ทางกกบักพร้าวพุ่นแล้วครับผม สถานที่มันแคบแฮงครับพี่น้องเอ้ย จุคนนี่ได้พอ 2,000บ่บุนี่ครับผม อันเนี้ย ผู้ใดมาช้าบ่มีหม่องยืนครับ มาช้าบ่มีหม่องยืนแต่ว่าก็ อันนี้เป็นศาลาเพิ่นบ่นี่ ศาลาแล้วครับนี่ เวทีก็สิอยู่ตรง นี่แหละครับ ตรงแถวๆถนนคอนกรีตนั่นแหละครับผมล้ำมานิดนึง ครับผม อันนี้คานไฟครับ รถคานไฟ น่าจะเป็นนั่งร้านลงก่อนครับผม
เจ๊โฮมนะจ๊ะเห็นบ่ เจ๊โฮมเนี่ย
เพิ่นสั่งหยัง
บ่จ้ะมาหาเพิ่น
อ๋อ
เจ๊โฮม อยู่ไสล่ะเจ๊โฮม
รถเราสิเป็นมีเปแล้วครับ
เจ๊โฮม
รถฉากครับไปเบิ่งเลยครับรถฉากครับ รถฉาก
อยู่ไสล่ะ
รถฉากมันสิบ่มีท้ายปิดครับรถฉาก
ดูนี่คันนี้เลยนะเจ๊โฮมอ่ะ ไหน คันไหนรู้ไหม
มาเด้อผู้ใดอยู่ไกล มาเร็วเด้ มาช้านี่บ่มีหม่องนั่งเด้อพี่น้องเอ้ย สถานที่คับแคบ งานกฐินอยู่ครับ แต่ว่าก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายในการปิดวิกเนาะครับ เห็นว่าเป็นงานซอเบียร์ครับ เล่นอยู่ในเมืองครับ ก็น่าจะตี 2 ตี 3 ประมาณนี้ครับ บ่น่าเกินตี 4 เป็นงานกฐิน งานกฐินเด้อครับ แต่เพิ่นจับโฮมมารวมกันเนาะ นั่งร้านเริ่มลงแล้ว คันนี้ก็เป็นพื้นแม่นบ่
แม่น
พื้นเนาะครับ อันนี้เป็นพื้นครับ
พื้น มีไม้อัด มีขาเวทีอะ
อ๋อ พื้นไม้อัดแล้วก็ขาเวทีนะครับ คันนี้ครับผม นี่รถลำโพงสแตนด์บายเรียบร้อยแล้วสองฝั่งครับ รถลำโพงเสี่ยนนท์ครับ เอามาอยู่นี่ครับ ไปไสบ่ได้ครับ ติดต้นบักม่วงทั้งสองข้างเลยครับ ฝั่งพุ้นก็ติดกำแพงวัดแล้วครับผม ประตูโขง ฝั่งทางนี้ก็ติดต้นบักม่วงแล้ว ฝั่งทางพุ้นก็ติดต้นบักม่วงกับติดกุฏิแล้ว หมอลำก็ต้องขยายออกข้าง นั่งทางข้างเอา ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับผม สุดยอดอีหลีครับ มันจะมีแผนกเป็นแผนกครับ แผนกนั่งร้าน เวที โครงสร้าง แล้วก็สิแผนกฉากเข้ากับไฟประดับครับผม อันนี้ตามสถิติโครงสร้างเพิ่นเฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม นั่งร้านแล้ว หลังจากนั่งร้านแล้วก็สิเป็นฉากกับไฟประดับ แล้วก็มีหน้าฟอนต์เนาะ หน้าเวทีอีกคันหนึ่งครับ ต่อมาอีกเป็นชุดหนึ่งครับ คนละชุดกัน เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อเพิ่นชำนาญครับ ทำทุกวันจะชำนาญ ฝากช่องครับ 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 ครูน้อยอีกแล้วครับผม ครูน้อยลาวไลฟ์สดอยู่พุ้นครับผม ครูน้อยลาวสไตล์ไลฟ์สดครับผม ผมก็บ่สิบ่มีเวลานั่งได้โดนคือลาว ก็สิคลิปนี่แหละครับก่อนพี่น้อง อาจจะมีไลฟ์สดเป็นบางช่วงเป็นบางคราว ตามสถานการณ์ครับ ช่วงสั้นๆ ครับผม เดี๋ยวให้ผมหาเน็ตดีๆ มาก่อน ผมยังอยากไลฟ์ เพราะว่าไลฟ์ไปแล้วมันภาพมันบ่ชัด เสียความรู้สึกเนาะ เสียความรู้สึกมากเลย ผมไลฟ์ก็เห็นพี่น้องว่าบ่ชัด มันบ่นั่นก็บ่อยากไลฟ์ คือถ้าไลฟ์ตอนนี้น่ะมันคนเยอะๆ คือของครูน้อยน่ะ แม่นเน็ตบ่หลายก็ยังไลฟ์ได้อยู่ครับ แต่ว่าคันช่วงผมสิไลฟ์นี่ บัดช่วงเขาเช็คซาวด์ คนเพิ่นเริ่มหลายนำมาแน่แล้ว บัดนี้มันนู่นนี่นั่นก็ได้ คนหลายแล้วก็เริ่มเอาแล้ว คันเน็ตเฮาบ่แฮง มันก็สิบ่ชัดครับผม เมื่อคืน มื้อเช้านี่ปรึกษากับโจดี้แหละครับ เพิ่นก็แนะนำผมอยู่ว่าควรสิเป็นเน็ตจักเมก และใส่ของยี่ห้อหยังนะครับเนาะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามกับช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official เด้อครับผม เป็นกำลังใจครับผม ชมคลิปไม่ข้ามโฆษณา กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับผม